นี่ครับปาลินก็ได้จอดแล้วนะครับ เมื่อกี้แกเคลียร์ลิงตรงนี้นะครับ นี่ พบกับผมเหมือนเดิมนะครับ ช่องรักคงเด็กสกลคนภูทร channel วันนี้ก็ไม่มีงานนะครับ รถจอดนะครับ ก็ เถ้าแก่ก็ให้เคลียร์ลิงตรงนี้ครับ พาชมแมคโครเล็กนะครับ นี่ คันนี้รถ พาชมรถไถครับ รถไถก็จะมาเคลียร์ก้อนอิฐออกมาไว้ตรงนี้นะครับนี่ คูโบต้านะครับ36 L36 ขับโดยปาลิน ออกไว้ครับวันนี้คนขับรถไถยังบ้าคลั่งนะครับ แมคโครก็ดันนะครับแมคโคร ก็จะเคลียร์เรื่องตรงนี้ออกนะ โอ้ รถไถกับแมคโครก็จะเกาะกันแล้วครับตอนนี้ ครับ ก็จะควัดดินตรงนี้ออกนะครับ เพื่อที่จะเอาไปทิ้งนะ ตรงนี้ก็มีแต่รากไม้นะครับรากต้นยูคา เพราะว่า เขาปลูกได้ 2-3 ปีแล้วครับ ต้นยูคาก็ เริ่มโตแล้วครับ ส่วนปูนก็จะเอาไปดำทิ้งนะครับนี่ ส่วนปูน ก็เราก็จะรอรถดำก่อนนะครับตอนนี้
กินไอติมก่อนกินไอติมก่อน
รถดำแล้วก็เอามาจากวัดแหลมทองนะครับ เราก็จะพักกินไอติมก่อนนะครับช่วงนี้
เอาไป
เอานอน
เอาไปทิ้งเดี๋ยวเขาเอาเก็บมาใหม่อีก
อ่ะ
เดี๋ยวเขาเอาไปเอายกมาใหม่อีก
เออ
อยู่บ่อวินน่ะ
เดี๋ยวพอไปเจอเฮ้ยของใครวะใช้ได้อยู่
เออ อยู่บ่อวินเดี๋ยวเขาเอาอีก
ไอ้น่ารักอยู่ไหนวะเดี๋ยวเก็บกินนิดหน่อย
เอาแต่นมเอาแต่นมพอ เออพอ
ของผมเอาเป็นกลวยนะครับไม่ใส่ข้าว
นี่พี่ฟางผมตักแล้ว
ฮะ
ผมตักแล้ว
อ๋อได้ครับ
ครับพี่ผมตักแล้ว
ใช้ได้
ตักละลาย เพิ่มอีก
เฮ้ยแต่มึงดำไม่ลงแล้วมึงจะหนาว
เฮ้ย
หนักมึงต้องเอานู่นเอาไหนพอไปหาไม่ต้องเอาไปลึกหรอกเดี๋ยวดำไม่ลงก็ได้เอาไม้ไปลองก่อนแล้วนะ
นี่นะครับแมคโครเราก็จะทำงานแล้วนะครับนี่ เปลี่ยนคนขับแล้วนะครับรอรถดำมานะฮะ แมคโครเล็กเรานะครับซูมิโตโม่ฮะ นี่ซูมิโตโม่ ขับโดยปาลินนะครับปาลินก็ลงจากรถไถมา ก็มาเคลียร์ลิง ขับแมคโครต่อนะครับเพื่อที่จะ วัดดินตรงนี้ออก เคลียร์ลิงดินตรงนี้ออกนะฮะ ตอนนี้ฝุ่นตลบแล้วนะครับฝุ่นตลบ <laughs> นี่ครับเท่าแก่เราก็ไปเล็กไปแล้วนะครับนี่ เท่าแก่ผมนะครับ ตอนนี้ก็ แกก็จะควัดดินตรงนี้ออกมาก่อนนะครับ เราก็จะตักเศษตรงนี้ขึ้นหกล้อ โอ้โหครับแมคโครแล้วก็ปั๊มแรงนะครับคันนี้ปั๊ม ไม่มีโหลดนะครับนี่ งัดอย่างเดียวนะครับ ซูมิโตโม่ของเรานะครับ นี่ คันนี้แรงครับแรงดีครับคันนี้ไม่มีโหลด เร็วนะครับเร็วนะครับนี่ ทำงานได้คล่องตัวมากเลยครับคันนี้ มันจะมีอีก2คันนะครับคันใหญ่กว่านี้หน่อยหนึ่งครับ อันนั้นเป็น ฮิตาชิ เฮียแกเอาไปสวนทุเรียนนะครับ นี่ก็ลาก ยูคาก็จะเยอะๆหน่อยนะครับ นี่ครับปั๊มอย่างแรงนะครับคันนี้โอ้โห งัดตูดกระดกเลยนะครับ ตรงนั้นก็น่าจะเป็นราก ต้นมะพร้าวนะครับตรงนั้น ตอนนี้ก็รากมะพร้าวก็ออกเรียบร้อยแล้วครับ นี่ครับแมคโครเราก็ปั๊มแรงนะครับนี่งัด อย่างเดียวนะครับคันนี้ คนขับนี่ประสบการณ์ก็เยอะนะครับคนขับ แต่ก่อนแกขับแบบอยู่ในเคอรี่นะครับนี่แกขับตักไม้สับอยู่นะครับ แกก็ลาออกมาได้นานแล้วนะครับ เป็นสิบสิบปีแล้วครับมาขับ อยู่ที่นี่ แต่แกก็ขับแมคโครอยู่ นั่นแหละครับ กองไม้สับเคอรี่ครับ ทำงานได้คล่องตัวมากนะครับแมคโครเรา ไม่มีโหลดนะครับคันนี้ นี่ หกล้อก็ใส่เต็มที่นะครับ ใส่ แบกไปเลยนะครับ
เอ้ยเอ็มห้า เอาสี่เหลี่ยมเลยเปล่า
โอ้ครับติดสายสเตย์นะครับ ไม่ใช่ปัญหานะครับ นี่ ฝาลินก็ได้เหวี่ยงขึ้นไปหมดทั้งสายสเตย์เลยนะครับ อันนี้ก็ใกล้จะเต็มกระบะแล้วครับตอนนี้ ส่วนมากก็จะเป็นเศษปูนนะครับ เยอะ โอ้ยบุงกีนี้จัดเต็มบุงกีเลยนะครับนี่ บุงกีนั่นก็จัดเต็มบุงกีเหมือนกันนะครับ ควันท่วมเลยนะครับ แกก็จะตักเศษท่อขึ้นไปวางไว้ข้างบนนะครับ นี่ โอ้โห <laughs> โอ้ยควันท่วมเลยครับ <laughs> นี่ จัดเต็มบุ้งกีตลอดเลยนะครับนี่ไม่มีโหลด เครื่องนิ่งๆนะฮะเครื่องนิ่งๆปั๊มไม่มีโหลด เจ้าซูมิโต้ แล้วก็ใส่ข้างหน้านะเพราะว่ารถ ไม่มีฝาท้ายนะครับ เน้นใส่ข้างหน้า หกล้อคันนี้ก็เฮียก็ซื้อมาจากเซียงกงนะครับ ซื้อมาเป็นคันแบบนี้เลย200,000 กว่าบาทเกือบ300,000ก็น่าจะไม่หมดนะครับนี่ก็ เหลือเยอะ น่าจะเหลืออีกเที่ยวหนึ่งนะครับ ใส่เต็มที่แล้วนะครับ เศษปูน เศษอะไร ใกล้จะเต็มกระบะนะครับก็ ใส่ ล้นออกมาข้างหลังก็ไม่ค่อยได้เพราะไม่มีฝาท้ายนะ คลิปนี้ก็จะยาวๆหน่อยนะเพราะว่า แมคโครเล็กนะครับก็ตักกว่าจะเต็ม แกน่าจะพอแล้วนะครับ
ว่าบอไปแล้วใส่อะ
มันมีปูนอยู่นะครับ
ไปแล้วครับไปแล้วไปแล้ว
คนขับหกล้อก็บอกว่าพอแล้วนะครับ โอเคครับคลิปนี้ก็ ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ก็ฝาก กดไลค์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ